ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับผม Tagoling PT เช่นเคยและในวันนี้เรามาแปลกที่นะครับผมเปิดคลิปแปลกที่ผมขออนุญาตลงแป๊บนึงซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมยังไม่ได้คิดจุดประสงค์มาเนี่ยอย่างแน่ชัด กากแต่เอาจริงๆนะจุดประสงค์ของผมในวันนี้ก็คืออยากสร้างฟาร์มเหล็กให้มันเสร็จอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผมก็คือผมได้เตรียม name tag ไว้แล้วชื่อว่าแท็ก เออน่ามันก็ต้องซอมบี้ก็ต้องมีชื่อนี้กันบ้าง ชื่อที่ดีที่สุดแล้ว เออ ดีก็เฮียละ มาเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปขุดหินขุดอะไรมาเยอะพอสมควรเลยแหละ เพราะว่า เราจะต้องการ ใช้อะไรบางอย่าง อันนี้ก็คือรู้สึกว่าจะเป็น enchant ของธนู เพราะฉะนั้นผมจะ craft ธนูมาก่อนนะครับผม ก็คือผมขอพูดอะไรบางอย่างก่อน ผมอัดคลิปไปแล้วนะครับผมเมื่อวานแล้วก็จะมาตัดวันนี้ไง แต่ว่า วันนี้ก็คือวันอังคารนะครับผม ก็คือผมลงวันพุธอะเนาะ ก็ขอให้เข้าใจด้วย คือมันเป็นอดีต ที่ผมพูดอยู่อะนะ ช่างมัน ก็คือที่ผมอัดไปนะครับผม audio track 2 ของผมก็คือจะเป็น audio track ของพวก เสียงพูดของผมนี่แหละ ไม่ใช่เสียงเกมนะครับผม เพราะว่าตอนที่ผมอัดอะคือผมจะแยกเป็น2 channel ไง ก็คือ channel เสียงเกมกับ channel เสียงของผมเอง แล้วคือแบบว่า เสียงของผมเนี่ยมันหายไปนะครับผมเนื่องจากว่าไมค์ขัดข้อง ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่ เพราะฉะนั้นจากจุดประสงค์ที่เราไปสำรวจ Nether แล้วก็จะกลายเป็น มาสร้างฟาร์มเหล็กอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผมไม่แน่อาจจะขยายไปเยอะๆเลยนะครับผม แล้วก็นี่ก็คือ สภาพของแผนที่ของเรานะฮะก็คือตรงนี้ก็คือเห็นว่ามันจะมีสิ่งโผล่มาใหม่ก็คือ ที่ผมไปที่ Nether Fortress นะครับผมแล้วก็ออกมา ตอนออกมาเนี่ยก็อยู่ตรงแถวๆนี้พอดีนะครับผมผมก็เลยค่อยๆเดินสำรวจมา แล้วก็รู้สึกว่าจะเจอไอ้นี่ด้วยมั้ง มันเรียกว่าอะไรนะ Jungle Temple เหรอ วัด Jungle อ่ะตรงนี้หนึ่ง แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับผมจำไม่ได้แล้วแถวๆไหน ผมไม่ได้ดูแผนที่ไว้ด้วย ผมขออนุญาตหาแป๊บนึงนะ จึบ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  ไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะโดนป่าปกคลุมไปนี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรง Bamboo Jungle เลย แล้วก็ประตู Nether ของเรา ประตู Nether ของเรารูมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ หาอะไรดำๆนี่ไง นี่แหละนะครับผมประตู Nether ของเราเล็กนิดเดียวเอง ก็นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเราก็จะ มาทำจุดประสงค์ใหม่ ก็คือไม่ใช่การที่เราจะไปสำรวจ Nether นะฮะ แต่ว่าเป็นการที่ เราจะมาทำฟาร์มเหล็กอีกฟาร์มหนึ่งกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมหาอาหารแป๊บนึง ผมไม่อยากกินแครอทท้องอ่ะ เอาไงดี เอานี่ไปเผา เจือบแล้วก็รอ แกะผมยังไม่ได้ผสมพันธุ์นางเลยอะ แกะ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  iron golem เกิดแล้ว แล้วก็ผมลืมแปะกระจกตรงนั้นนะครับ ผมจะถือสาเลยเนาะ ก็เป็นว่าเผื่อซอมบี้หายนะ เพราะเมื่อวานนะครับผมไป Nether มาแล้วกลับมาซอมบี้หายไปเลย อุ้ย แต่ว่าเหล็กก็ได้เยอะอยู่พอสมควร ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้ของคุณชิโรคุมะด้วยนะครับผมที่ บอกว่าต้องยืนใกล้ๆฟาร์มนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะฮะความรู้ใหม่เลย ผมไม่คิดว่ามันต้องอยู่ใกล้ๆฟาร์มนะ ผมก็เลยไปทำนู่นทำนี่ ผมนึกว่ามันจะมาเองนะ ผมดูพื้นที่ก่อน 1 2 3เรื่องกระจกเนี่ยคือเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่ากระจกเราค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะมีเกือบ2 stack มั้ง ถ้าจำไม่ผิด มา เดี๋ยวเรามาสร้างให้มันเสร็จๆกันเลยดีกว่า เพราะว่าในคลิปนี้นะครับผม ผมไม่อยากให้มันยาวมากเท่าไหร่ เพราะว่า คือผมต้องอัดวันเดียว แล้วก็ตัดวันเดียวเลย ตัดวันเดียวกันเลย คือแบบ มันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยาก แล้วพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ของผมก็คือวันพุธที่คุณผู้ชมดูอย่างตอน 10 โมงอยู่แหละ นี่แหละนะ ก็คือ ตอน 10 โมงทุกๆวันผมก็จะเช็คว่าคลิปตัวเองได้ลงหรือเปล่านะฮะ เกือบทุกวันนะไม่ใช่ทุกๆวัน เพราะว่า เรียกว่าอะไร ผมไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะเนาะ ถ้าลงคลิปทุกวันก็น่าจะดีกว่านี้ ผลตอบรับก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่า ก็ไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะครับผม ผมขี้เกียจนอนดึกเอาตรงๆ กระจก นี่มีค่อนข้างเยอะเลยแหละ โอเค ตอนนี้ก็คือเหล็กเรามีค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม เพราะผมแอบไป AFK มา เมื่อหลาย วันก่อนนะ ก็ นี่หนุ่มฮอต ก็เราต้องมาคำนวณก่อนนะครับผมว่าเราต้องใช้ hopper กี่อัน เนื่องจากว่า ผมขี้เกียจจะมาแบบว่า craft ไปแล้วมันเกินอะนะ ถึงแม้ว่าผมจะต้องใช้ในอนาคตก็ตาม แต่ว่าตอนนี้มันเปลืองเหล็กนะครับผม ถึงแม้ว่าฟาร์มเหล็กเราจะใช้ได้แล้วก็ตาม แต่ตอนนี้มันเปลืองเหล็กโคตรๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม craft กันเลย ก็เรามีไม้อยู่ ใช่ เรามีไม้อยู่เพียบ เรามาแปรรูปกันก่อนดีกว่า เพราะผมยังไม่ได้ใช้อะไรนะตอนนี้นะ อย่างแรกคือต้องกล่อง 14 ใบ 9 และ 9 ใบ 9 ใบ 17 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ใบพอ ให้มันพอดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ แล้วก็อันนี้ ไม่สิ เรามี 56 ก้อนแล้ว เอามาทำไมอีก นี่ไง อันนี้ไม่ต้องการครับพี่ ก็คือมี 56 ก้อน ก็ อันนี้ได้แค่ 9 สินะ บันป้าไงเอามาดิ เรียบร้อย ตอนนี้เรามี hopper 14 อัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมเอาถังน้ำไปทีเดียวเลยดีกว่า เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามาทางตรงนี้เราก็จะได้เดินทางมาตักลาวา ตรงไหนใกล้สุดวะ ก็น่าจะเป็นตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้นะครับผมที่ใกล้ที่สุด หรือไม่ก็ผมอาจจะขยันนิดนึงนะฮะ แบบว่าวิ่งมาตรงนี้แต่ไม่เอาอะผมขี้เกียจนะฮะ เพราะว่าตรงนี้อ่ะมันก็เป็นแบบว่าลาวาแบบ เฮ้ยเราตักถังเดียวนี่หว่า เออแล้วเราจะเอาอะไรมากวะเราตักถังเดียว อ่ะเรามีตอนนี้เรามีน้ำ2ถัง สอง ถังน้ำครับไงวะอ่ะใช่3 4 เจึบเจึบ เพราะตอนนี้เรามีน้ำอยู่1ถังนะครับผมแล้วก็ เราก็แค่3 4 4แล้วก็เราก็ต้องคราฟอีกถังหนึ่งเนื่องจากว่าเอาไปตักลาวาเชือบได้แล้ว easy จัดของหน่อยดิเชือบเรียบร้อย เป็นมอดที่โคตรดีอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปตักลาวากันก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผม ตรงนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะต้องการเวลาตัดต่ออย่างมาก ผมไม่อยากให้เวลาที่ สูญเปล่าไปมัน ไร้ค่าอีกแล้วนะฮะ มา ประหยัดเวลาเพราะว่าเนื่องจากพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปโรงเรียน ไม่อยากนอนเที่ยงคืนนะฮะ ตัดมันก็นานนะไม่ใช่ไม่นาน ตัดคลิปทีโหล่อเป็น4-5 ชั่วโมงอะ คลิป1ชั่วโมงอะเจริญอะ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเอาซอมบี้ไป วางไว้ในนั้นได้แล้วสินะ นั้นก็บล็อกดินจ๋า เวนเอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรายังไม่สามารถทำได้ เราต้องรอให้พระอาทิตย์ตกแบบดีๆก่อนเลย แล้วก็คือเราไม่มีทอชตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็แปลว่าตอนนี้เข้าเขตอันตรายแล้วฮะ เรา จะต้องถือโล่จึบ เอามาอาหารมาดิ จึบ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 เดี๋ยวผมว่าผมจะปักไฟไว้ในนี้ฮะ ใช่ใช่ใช่เราต้องปักไฟไว้ในนี้ก่อนจึบ ฮะแล้วก็เดี๋ยวด้านบนนะครับผมเรา ต้องเอาไอ้ ประตูนั่นน่ะมาวางไว้รอบๆนะครับผมซึ่งอันนั้นเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับผมตอนนี้เราต้องใช้สิ่งนี้ก่อน ก็คือจึบ จึบ จึบจึบ อ่ะ จึบจับ เฮ้ยแล้วขุดตรงนี้ไปทำไมวะ นี่แหละฮะการให้คนโง่มาทำ อ่ะนะ จึบ แล้วก็ได้แล้วไหนดูซิมุมมันตรงกันปะ ตรงเดะ Easy เอ้ยแค่นี้เราก็ได้แล้วนี่ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรปัญญาอ่อนแบบนั้น จึบ เออ อ่ะเรียบร้อยนะฮะต่อไปก็คือวางจากข้างล่าง จึบ จึบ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  จึบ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  จึบจึบจึบ จึบจึบจึบ จึบ easy ส่วนด้านล่างเราก็ต้องวางเป็นกล่องนะครับผม พอดีเป๊ะเลยอะ ส่วนด้านล่างเราต้องวางเป็นกล่องซึ่ง ต่อมาก็คือการที่เราจะต้องเอาประตูนะครับผมมาวางไว้รอบๆซึ่งอันนี้เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยดีกว่า ผมขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ ในช่วงที่ผมโคตรรันทดในชีวิตกับชีวิตตัวเอง ก็คือณตอนนี้นะครับผมก็คือเรา ผมทดลองมาแล้วเราไม่สามารถอุ้มซอมบี้ จากบนนั้นได้นะครับผม แล้วชาวบ้านมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย What the fuck เดินมาทำอะไรตรงนี้ ผมทำยังไงกับมันได้บ้างอะ ทำอย่างนี้แล้วกันเนาะ ไป bye bye ไว้เจอกันชาติหน้าไว้เพื่อน ผมว่าผมต้องไปนอนก่อนเลยแฮะ ถ้าเกิดว่าผมไม่นอนผมไม่น่าจะไหวแล้ว ไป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  เชี่ยเฮ้ยแล้วมัน spawn มาพร้อม shovel เนื้อซอมบี้ ขออนุญาตเอามารับประทาน นี่เนี่ย รับประทานประทังชีวิตฮะจังหวะนี้ ก็คือก็เท่ากับผมต้องรออีกแล้ว หมูเนื้อซอมบี้ให้ค่าอาหารเยอะมาก ให้ค่า hungry เยอะมาก คือจะบอกนะว่าผมต้องรอตอนกลางคืนอีกแล้ว โถไม่เอาหน้า งั้นเอาเป็นว่าเราใช้เวลามาขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะถ้าเกิดว่าเราได้ซอมบี้มาปุ๊บ iron golem ก็จะเกิดบนนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็อาจจะ ทำเอ้ย เราทำไอ้ข้างบนก่อนดีกว่าไหม เพราะว่า iron golem มันจะเกิดทันทีเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเอาซอมบี้เข้าไปอะนะ ชาวบ้านก็จะแบบว่าตื่นตระหนกทันทีนะฮะ แต่ว่าผมก็อาจจะเอาซอมบี้ขึ้นไปยากนิดนึงเนื่องจากว่า มันดื้อค่อนข้างดื้อเลยแหละซอมบี้อ่ะ อ่ะมา มี Silk Touch ก็ดีอย่างนี้นี่เอง นี่แหละฮะ สิ่งที่เรียกว่า Silk Touch ผมเตรียมแผน2ไว้ด้วยดีกว่า เอาไงดี ถ้าเกิดซอมบี้เดินเข้ามาปุ๊บ ผมก็ต้องอุดตรงนี้ แล้วก็อุดตรง ผมต้องอุดตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วค่อยอุดตรงนี้ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องรอดูก่อน แต่อย่างแรกนะครับผม ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไป วางลาวาด้านบนก่อนนะ แล้วก็ชึบ อ่ะ ได้แหละ อย่างแรกก็คือเราต้องวาง ไอ้นี่อย่างนี้ แล้วก็ กลับคืนมา และฉันก็ต้องวางบล็อกอีกแล้วสินะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับผมวางบล็อกไป1บล็อกเลย แล้วก็ วางไอ้นี่ มันเรียกว่าอะไรนะ trapdoor นะครับผม Iron Trapdoor วางลงไป ชึบ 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 อ่ะ ขึ้นละ วาง Iron Trapdoor ลงไปแบบนี้ ชึบ ชึบ แล้วก็วางด้านบนด้วยนะครับผม อีก 4 อัน เพื่อที่ว่าการ Iron Golem มันมาเกิดตรงนี้นะ มันก็จะเดินด็อกแดกด็อกแดกน่ารำคาญนะฮะ ชึบ แม่งร้องพร้อมกันด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมไม่ได้เลยนะครับผม ลาวา วางลงไปเรียบร้อย แค่นี้นะครับผม เสร็จแล้ว ด้านบนเสร็จแล้ว ง่ายๆนะครับผม ไม่ใช่ระบบยากอะไรมากมาย ต้องขอบคุณพี่แท็กจริงๆนะฮะที่ทำให้เรื่องง่ายเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายนะฮะ ตอนนี้ผมต้องไปฮิวเลือดอย่างด่วนเลย ก่อนที่ผมจะตายนะฮะ ถ้าผมเล่น hardcore ที่ผมตายไปนานแล้วนะเนี่ย เอาจริงๆ มา เรามีอาหารตรงนี้อยู่สินะ อาหารนี่ เรียบร้อย เราได้อาหารมาแล้วนะครับผม เราก็สวาปามอาหารและรอตอนกลางคืน ตัดไปตอนที่ผมรอตอนกลางคืนเลยแล้วกัน รอตอนกลางคืนของเกมอยู่ เดี๋ยวรอตอนกลางคืนเสร็จแล้วก็น่าจะจบเลย คลิปก็น่าจะจบเลย ตอนนี้อัดมากี่นาทีแล้ววะ สุดท้ายก็อัดมา50กว่านาที โอเค ได้เวลาแล้วสินะ ตอนกลางคืนแล้ว อาหารที่ผมจะเก็บไว้ยามฉุกเฉินนะฮะ มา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  มีใครอยากเป็นแท็กมั่ง ไหนดูซิมีหนุ่มๆตรงนั้นหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ ผมน่าจะต้องล่อหนุ่มๆมา จากตรงด้านหลังนะครับผมมาด้านหน้า แล้วส่วนใหญ่แม่งไม่มี ส่วนใหญ่จะมี โอ้ยตรงนี้ไม่ได้ปักทอช ส่วนใหญ่จะมีแต่ด้านหน้าตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ปักทอชอีก โอ้ตาย ไหนไหนไหน ดูหน่อยสิ ผมอยากได้ซอมบี้อ่ะ อยากได้ซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ใต้น้ำ ไม่ใช่ดาว อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ มานี่เร็ว ตั้งชื่อแม่ง รีบๆเดินมาเร็ว รีบๆเดินมา มา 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 คุณคือผู้โชคดีครับพี่ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา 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 ฟาร์มกูจะได้ใช้ได้สักที ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาครับพี่ ไอเวนเอ้ยฉลาดอีก อยู่นี่โว้ย มามามาเข้ามาเข้ามา ผมจะอุดตรงนี้แล้วก็ เรียบร้อย โอ้ย เกือบนึกว่าจะไม่รอด โห ได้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  โห เมื่อกี้คือผมพูดไม่ออกเลยฮะ หยุดชะงักไปชั่วครู่เลยฮะเมื่อกี้ โอ้ ไปจ้ะ ทำงาน ทำงานนะจ้าหล่อน โอ้โห ลืมไปว่าพื้นตรงนี้มันต่างระดับ แล้วอยู่ดีๆแม่งมาเกิดตรงนี้ โอ้เจริญพร โอ้กู จะบ้าตาย กูต้องถางดินตรงนี้อีก โอ้ เกิดข้างบนแล้ว เยี่ยม สุดยอด ฟาร์มเราใช้ได้แล้ว เย่ ไม่ก็จากความยากลำบากเกือบ1ชั่วโมงนะฮะ จังหวะนี้คือฟาร์มเราสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วตอนนี้นะครับผมเราขอถางดินให้มั่นใจก่อนว่ามันจะไม่มาเกิดตรงนี้นะ เพราะว่าไอ้พวกนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะฮะ จึ๊บ จึ๊บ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  เดี๋ยวถึงสักบล็อกนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเลิกขุดเลย โอ๊ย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  แม่งตีรัวไปคือ แม่งตีรัวจัดอะ โอเค ผมกลับก็ได้ ผมกลับก่อนก็ได้ ไปนอน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพของฟาร์มทั้งสองฟาร์มนะครับผมว่าใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ผมยังไม่ได้เช็คกล่องในฟาร์มที่2เลยอะว่ามันใช้ได้ตามปกติหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้นะครับผมโคตรอันตรายเลย ผมใส่โล่แป๊บนึง นั่นเกือบยิงโดนกูแล้ว ดีนะมันไม่ใช่ sniper ที่แม่นสักขนาดนั้น ใช่ไหมจ๊ะ เจอหลังกู อู้เสียววาบ ผมควรจะปัก torch ให้หมู่บ้านมากกว่าที่จะปัก torch ให้ มันจะเช้าแล้วดีกว่า มันจะเช้าแล้วดีกว่า ตอนนี้หาอาหารกินดีกว่าไหม หาอาหารกินดีกว่า เพราะว่าแม่งเช้าแล้วนะฮะ ณ จังหวะนี้นะครับผมคืออาหารเราร่อยหรอมาก เพราะฉะนั้นเราควรจะ กินไอ้นี่ดีไหม แครอททอง หรือว่าเราควรจะเก็บมันไว้ก่อนนะครับ แครอททองก็ได้เอา เพราะตอนนี้ผมไม่รู้แล้วนะครับผมว่า ผมจะพึ่งอะไร golem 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 ครับ พี่ ใหญ่ ช่วยผมจัดการ please ขี้เกียจเว้ย ตรงนี้มึงเดินอ้อมไปไหนเนี่ยเพื่อน อยู่ตรงนี้ข้างหลังเองอ่ะ thank you ขอบคุณมาก บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ไอ้พวกซอมบี้เปรต เอาล่ะนะครับผม เดี๋ยวเราไปเช็คประสิทธิภาพของฟาร์มกันก่อนดีกว่านะว่า ณ ตอนนี้นะครับผมว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไอ้ golem เกิดด้านล่างอีกเนี่ย ผมจะได้ ขุดดินเพิ่ม อ่ะนะ แต่ว่าอะไรนั่นน่ะ อ๋อ มันแค่ไม่ได้โหลดแอนิเมชันสินะ ก็คือผมตั้งrender distance ไว้น้อยกว่าentity distance อะนะ entity distance ผมปรับไว้ประมาณ 150 นะครับผมมันก็เลยเจอไอ้หมอ เจอไอ้ พวกนี้ก่อนที่จะ distance มันจะโหลดอะนะ ก็เลยแบบว่าเห็นว่ามันยืนค้างอยู่นะครับผม เออ มันต้องอย่างนี้ นี่ เรียบร้อยนะครับผม แล้วผมก็ไม่ต้องลงเหมืองไปบ่อยๆแล้วเนาะ ก็ ผมดูก่อนว่าเหล็กมันจะลงมาไหม อันนี้ 8 เนาะ 9 10 11 ดอกไม้ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถือว่าใช้ได้ดีเลยแหละ มา ผมทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าผม คือเผื่อจะเดินขึ้นนะครับผมจะได้เดินขึ้นง่ายๆหน่อย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในคลิปของวันนี้ ซึ่งก็อาจคลิปก็อาจจะดูแบบว่างงๆนิดนึง เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับผม เพราะว่าผมก็อาจจะออกแนวแบบว่าพูดไม่รู้เรื่องซะมากกว่านะ และอันนั้นคือEnderman แม่ง ยืนค้างอยู่นะครับผม อ่ะผมไม่รู้แล้วจะพูดอะไรนะครับผมเพราะว่าณจังหวะนี้คือแบบว่าเวลามันน้อยมากนะครับผมผมไม่รู้ว่าผมจะตัดเสร็จตอนกี่ทุ่มอะนะไม่แน่ก็อาจจะไม่ลงวันพุธนะครับผมอาจจะลงวันพฤหัสแทน เนื่องจากว่าไฟล์คลิปของผมมันเสียเนาะอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิป ผมก็เลยบอกว่าจะต้อง มาอัดในวันนี้นะครับผมแทน ก็ดูก่อนนะครับผมว่าผมจะตัดวันนี้ทันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตัดไม่ทันก็ อาจจะลงวันพฤหัสแทนที่จะเป็น ลงวันพุธนะครับผม ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผม แต่ก็จะพยายามทำให้ คลิปนะครับผมมันตรงกับตารางให้มากที่สุดนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้นะครับผมผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งที่เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม วันนี้เหนื่อยมากนะครับผม ไว้เจอกันฮะบ๊ายบาย